อยู่วงการ 30 ปี ไม่เคยเล่นคู่พระเอกคนนี้ เปิดบ้านกบสุวนันท์ประกาศถอนตัวจากละครเพลิงกินรี พร้อมเผยสาเหตุ เป็นนางเอกขวัญใจแฟนคลับตลอดกาลค่ะสำหรับกบสุวนันท์ที่เธอนั้นเล่นละครและอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า 30 ปีแล้ว แถมยังผ่านการแสดงมาทุกรูปแบบ บอกเลยว่าฝีมือขั้นเทพจริงๆค่ะ แต่เห็นแบบนี้กบสุวนันท์ได้เผยว่าตัวเองนั้นยังไม่เคยเล่นละครคู่กับแซมยุรนันท์พระเอกตลอดกาลขวัญใจพ่อยกแม่ยก ซึ่งในรายการ The Golden Song C แซมได้เผยว่า ตัวเองนั้นอยากร่วมงานกับนักแสดงรุ่นน้องเป็นอย่างมาก ทางด้านของสาวกบ ยิ้มแย้ม พร้อมยินดีร่วมงาน และเป็นแฟนคลับของนักแสดงรุ่นพี่มานานแล้ว เอาเป็นว่าแฟนๆ ต่างก็พาลุ้นกันแล้วล่ะค่ะ ว่าเมื่อไหร่ทั้งคู่นั้นจะมีข่าวดี และเห็นการแสดงของทั้งสองคน และเรียกได้ว่าเป็นนางเอกอีกคนที่มีผลงานการแสดงมานับไม่ถ้วนสำหรับกบสุวนันท์ และก็คงคาดไม่ถึงด้วยว่า บางเรื่องที่หลายคนรอชมอย่างเพลิงกินรีนั้น เธอจะมีเหตุจำเป็นให้เล่นไม่ได้ โดยงานนี้กบเองได้โพสต์ลงอินสตาแกรมไว้ ด้วยเหตุผลที่แท้จริงว่า อะแฮมอะแฮม ปุกาดปุกาด มีหลายคนถามถึงเรื่องละครเพลิงกินรีมาว่าเมื่อไหร่จะได้เห็นสักที ขออนุญาตแจ้งเลยค่ะ ว่ากบคงไม่ได้เล่นแล้วนะคะ เนื่องมาจากเจ้าโควิดตัวดียังแรงไม่ยอมแผ่วเย้ย กบเองต้องเลี้ยงสองลิงเอง และเมื่อไปทำงานคุณยายก็ต้องมาเฝ้าให้ ก็ห่วงคุณยายวัย 70 อัพด้วย ออกไปทำงานก็ต้องถอดหน้ากากเกือบจะตลอดเวลา ยาวนานถึง 9-10 เดือนแน่ เรื่องนี้คุยกันตั้งแต่กันยาปีที่แล้วแล้วนะคะ แต่ทางทีมก็ยังรออยู่เผื่อโควิดจะดีขึ้น ซึ่งก็ไม่เป็นเช่นนั้นเสียดายมากๆ และต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่เราไม่ได้ทำงานด้วยกัน ถ้ามีโอกาสดีๆอีกเมื่อไหร่ เราคงได้เจอกันนะคะ ซึ่งภายหลังจากที่นางเอกสาวโพสต์ชี้แจงไป ก็มีแฟนๆหลายคนบ่นเสียดายกันเป็นแถวว่า รอชมผลงานพี่กบเสมอนะ เคารพการตัดสินใจของพี่นะคะ เสียดายมากอดเห็นเลย ไม่เป็นไรนะคะ นานแค่ไหนก็รอเสมอ และอื่นๆอีกมากมาย ทั้งนี้ทางทีมงานจะรายงานให้ทราบต่อไป หากมีการเคลื่อนไหวและอัปเดตผลงานของกบสุวนันท์อย่างแน่นอน